หนิงปณิตาเคลื่อนไหวสตรอง ควงลูกสาวณิรินถ่ายแบบ หลังอันฟอลโล่จิน กลายเป็นประเด็นใหญ่ในโซเชียลเมื่อก่อนหน้านี้ ได้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ เป็นภาพหลุดคล้ายสามีนางร้าย ควงสาวไปเที่ยวต่างประเทศที่สนามบิน ซึ่งงานนี้หลายๆ คนก็เดากันว่า หน้าตาละม้ายคล้ายกับจินจริน สามีของหนิงปณิตา และในเวลาต่อมาทางด้านหนิงปณิตาก็ได้เคลื่อนไหวกลางไอจีสามีจินจริน โดยทางด้านหนิงปณิตาได้อันฟอลโล่อินสตาแกรมของจินจรินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทางด้านของหนิงเองก็เตรียมที่จะเคลียร์เรื่องทุกอย่างในรายการคุยแซบโชว์ และล่าสุดหนิงปณิตา I don't care ควงลูกสาวน้องณิรินถ่ายแบบ หลังอันฟอลโล่สามีจินจริน โดยเธอนั้นได้พาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนถ่ายแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร งานนี้เธอนั้นจะสวยสตรองขนาดไหน เราไปชมพร้อมกันเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ